คอยเสียงอยู่คอยนิดหนึง่ง <c oughs> วันอาทิตย์เป็นวันสำคัญนะลุงนะจะได้มาปฏิบททัติธรรมร่วมกันบางครั้งเราอยู่ที่บ้าน บางวันเราตามใจตัวเราเองแต่ครั้งที่รู้ว่าการปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่ดีควรทำสม่ำเสมอแต่บางครั้งแล้วก็กำลังใจลราอ่อนเราเราจะมีข้ออ้างมีเงื่อนไขให้กับตัวเอง จนกระทั่งขาอา่านเงินไถ่นั้นความหนทางที่เราจะเข้าถึงพระธรรมกายข้ออ่างนั่นก็คือเหนื่อยมึงง่วงมึงไม่พร้อมมึงซึ่งใน,นที่จริงเราเพียงแค่นั่งหลับพาแล้วทำใจนิ่งๆผ่อน พักผ่อนอย่างมีสติพักผ่อนแบบอริยะแค่นั้นเราพิจะได้ครับความสดชื่นกลับคืนมาแม้ว่าเราอาจจะนั่งหลับบ้างไปอื่นบ้างก็อย่างนั้นแต่เราก็จะได้ความสดชื่นกลับคืนมาแล้วก็จะได้ความสม่ำเสมอ จะกม่ต้งสามารถเข้าถึงพระธรรมกายในตัวได้เพราะฉะนั้นบางครั้งที่เรามีข้ออ้างอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาแั้งแต่วันจันทร์เันเา้าเนี่ยการนั่งปฏิบัติมันก็ไม่สม่ำเสมอคอยให้การเข้าถึงธรรมราชาดังนั้นเราก็จะต้ง มาอาศัยวันอาทิตย์นี่แหละมาประชุมรวมพร้อมกันมานั่งกันพร้อมๆกันพลังหมู่จะทำให้เกิดพลังในการเห็นแจ้งแล้วก็จะเดเฉยการปฏิบัติธรรมกระพองกระแพงของเราในแต่ละวันที่ผ่านมาได้ดีทีเดียว ทีครั้งจะได้เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันในการที่ได้เห็นเพื่อนสะาธรรม,มิกของเราได้มาปฏิบัติธรรมร่วมกันกำลังใจก็จะเกิดขึ้นซึ่งกันและกันอยู่ที่บ้านบางทีเรานั่งนิดนึงงก ก่อนนอนหรือเมื่อยเราก็พักแต่ถ้ถเรามปนั่งรวมกันพอเราเมเราเมื่อยเราลืมตาขึ้นเราอยากจะพักแต่เมื่อเห็นเพื่อนก็นไม่พักเราก็จะได้มีกำลังใจนั่งหลับตากันต่อไปการทำอย่างนี้บ่อยๆไม่ช้า ใจก็จะคุ้นเคยกับศูนย์กลางกายอาทิ์นี้เราได้ความสงบแค่ห้านาทีสิบนาทีในหนึ่งชั่วโมงมันก็ยังดีมันฝึก,ฝ,กฝึกตรงนี้บ่อยๆในชาเราจะไปถึงจุดถึงความสงบได้เร็วขึ้นแล้วก็นานขึ้น แต่ดีที่จะคือทั้งนางปฏิบัติทุกๆวันแัแ้งแพ่วันจันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์หลัก็มานั่งโครงมกันฟังธรรมไปด้วยปฏิบัติธรรมไปด้วยธรรมะของเราก็จะก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเนงกระทั่งถึงจุดแห่งการเข้าถึงเมตตาคกาย เป็นพยานยในทางระพุทธศาสนาราธรรมกายมีจริงเป็นของดีจริงซึ่งเราได้เข้าถึงแล้วพิสูจน์แล้วและพร้อมที่จะนำมาประคาไปในที่เราเข้าถึงไปแนะนำต่อผู้มีบุญต่อชาวทั้จหงไร ด้ความมั่นใจมั่นใจเพราะเราได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นสิ่งดีมีจริงดีจริงจริงจะรักจะถามอะไรเรา,าเราก็ไม่อ,อกจนในสภาวะสภาวะธรรมี่เราได้เข้าถึงเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆท,ที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องปีเศีษเนี้ อันเป็นข้เรื่องยืนยันว่าคนยังไม่รู้จักธรรมกายในะมีเยอะเยอะกว่าคนที่รู้จักหกสิบล้านคนในประเทศยังรู้จักธรรมกายมีมาสำหรับคาวาสก็ยกเอาไว้แม่พระเนนเอง สามแสนกว่าองค์ก็ยังรู้จักคำว่าเคยไม่มากไม่รู้ว่าคืออะไรมีในประไทรไทยบดไหมมีใครเข้าถึงไหมเข้าถึงอย่างไรจนกระทั่งเกิดความเห็นเป็นขัดแย้งกันความกระแจงนั้นบางคนก็ถึงในระดับระดับเป็นวิชาทิฏฐิท,ทีเดียว บางคนขัดแย้งแล้วก็อยู่เยฉยๆไม่เชื่อแต่ก็ไม่ลบหลู่แต่บางคนไม่เชื่อแล้วก็คานแล้วก็ไม่ยอมทสอบพิสูจน์ตรงนี้แหละเป็นหน้าที่ของลูกทุกคนที่จะต้องปฏิบัติให้เข้าถึงน่อยจากดีสำหรับตัวเราเองครอบครัวเราผู้ใกลชิดแล้วมันยังดีต่อโลก เราจะได้ไปยืนยันเขาว่ามันมีจริงพี่สุดเปจริงจริงโดยวิธีการงีางไงฉันเป็นคนธรรมดาเ่นเดียวกับเธอมีมือมีเทา้าอย่างเธอฉันยังทำได้เข้าถึงได้อย่างมีความสุขสดชื่นทั้งๆั้งที่ฉันไม่เคยเชื่อเลยว่าฉันจะมีโอกาสที่อย่างนี้ได้เข้าถึงอย่างนี้ เธอเกิดในยุคเดียวกับฉันมีทุกอย่างสมบูรณ์เหมือนฉันหรือยิ่งกว่าฉันเธอนะ่าทำได้ถ้าเธอได้ทำไอ้คำพูดอย่างนี้จะเกิดขึ้นและมีพลังต่อเมื่อเราเข้าถึงนะลูกนะถ้าเราเข้าไปถึงเนี่ยพันพูดไปยังไงนถ้าเขาย้อนถามมาทีเดียวอะ แล้วเธอเห็นแล้วหรือนี่มันเป็นคำถามที่เจ็บปวดที่เดียวสำหรับเราหลํงพอเจอวัาลูกทุกคนนี่ความคิดเช่นเดียวกับชาวโลกทั้งหลายที่อยากเขา้าถึงความสุขที่แท้จริงอยากบารรลุธรรมอยากมีอิสระ้นจยากกิเลสอาสวะสิ่งที่มบาบังคับบัญชาเรา เราอยากเป็นตัวของเราเองที่สมบูรณ์สวรสุขสวรเอาวความสุขหรือได้รับผลในความสุขด้วยตัวงตัวเองโดยไม่พึ่งพาคนสัตว์สิ่งของเราอยากมีอย่างนี้นะลูกนอะสิ่งนี้นะมันรวมปรชุมอยู่ในธรรมกายมันมีอยู่ในตัวของเรามันจะเข้าถึงได้ทั้งอัตหิอัตโนนาโทต้องทํา ทำด้วยตัวของเราเองมันถึงจะเข้าถึงถ้าเราไม่ทำด้วยตัวของเราเองแล้วมันก็เข้าถึงไม่ได้มันไม่มีทางเลือกอื่นใดหลวงพ่อพยายามหาทางเลือกอื่นเพือลูกได้เข้าถึงนำเช่นให้ไปกินก๋วยเตี๋ยวมั่งให้ไปเที่ยวมั่งให้ดูทีวีมั่งอะไรมั่งจะได้เข้าถึงนำแต่ให้ลองทำไปแล้วมันก็เข้าไม่ถึง มันต้องมาจับนั่งหลับ้ายอย่างนี้แหละไม่มีวิธีอื่นใดนอกจากทำด้วยตัวเองทำใจหยุดใจนิ่งนะลุงน้าถึงจะเล่าถึงได้เพราะฉะนั้นทุกอาทิตย์อย่ากมาที่นี่ออทมประชุมปฏิบททัติธรรมกันเพื่อเราทสลบอยู่ที่บ้าน แล้วก็นังในมันสมอเสมอให้เป็นนักศึกษาสิชถอะอยากรู้คลาหายอยากรู้อยากเห็นขวนขวายตัวเองเพื่อให้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงภายในท้งคลาหายอย่างนี้อย่างแรงค้าเหมือนเป็นทั้งหมดของชีวิตอย่างนี้แหละจึงจะเข้าถึงได้ จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราและต่อโลกเมื่อเราเข้าถึงธรรมากายแล้วเนี่ยความวันไหวต่อกระแสทั้งปวงมันก็ไม่เจอเกิดมันก็ไม่เกิดขึด้นกับเราเหมือนว่าธุกตะขอทานในตรหมายพุทธการที่เข้าถึง พระอรรนายจภายในถึงธรรมกายเห็นชัดแจ่มเดียเป็นธรรมกายใสยแจ่มกระจ่างตลอดเวลายี่สิบสี่นอดยากจนทรัพย์ภายนอกแต่สมบูรณ์ทรัพย์ภายในจนไม่ต้องการอะไรในโลกที่นะ และอินทรสมบัติมันล่อเราเกิยทรัพย์มันลออมาทดสอบยังไม่ทําให้มหาทุกข์จันรนั้นหวั่นไหวได้ไอ้ที่มีหวั่นไหวเพราะเข้าถึงเป็นนั่นหนึ่งเดียวกับประธนไตรสองพันหน้าร้อกว่าปีนน้นมีบุคคลเช่นนี้ขึ้นในโลกยุคนี้ มันเป็นยุคข,ของเราโลกอยู่ในกำมือเรามันแล้วแต่เราแหละแล้วแต่ใจของเราจะให้โลกเป็นเช่นใดโลกจะเป็นเช่นใดก็แล้วแต่ใจของเราถ้าเราเข้าถึงรธรรมกายถึงพระรัถนาใรเป็นนั่นนึ่งนียวกบธรรมกาย เราก็จะมีหัวใจเช่นเดียวกับมหาทุกตะกทั้งนั้นแหละขัดสนแต่ทรัพย์ภายนอนแต่เราสมบูรณ์ทรัพย์ในที่ยิ่งใหญ่กว่าสมบัติกระพัิสมบัติเทวดามันยิ่งใหญ่เหลือเกินหลวงพ่ออยากให้ลูกได้สมบัติแห่งนี้แต่เราต้องรวมมือ ว่าอย่างไรเขาถึงว่าตามนั้นไปนั่งธรรมะทุกๆวันแต่วันไหนที่ขี้เกียจก็นึกถึงคำที่หลวงพ่อพูดดิแสงแห่แมงอย่างนี้แหละสายเสียงมันยังไม่ดีเลยแต่หัวใจดีในความพัฒนาดีรักรลปทุกคนยอยากให้เขาถึงนึกถึงท้อยคำที่เกิดจากเสียงแห่แ่งในวันนี้ แล้วลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตาขจัดความขี้เกียนในการนั่งธรรมะและไปนั่งธรรมะเลยนั่งสมาธิคูบ่บาลังดำรงสติม,มั่นอานใยหยดอยู่ภายในอยู่กับเนื้อกับตัวของเราความขี้เกียจแก้ได้โดยขา,าสองตัว คือขยันขยันเธอขยันได้ก็ข,ขยันได้ความที่เกียดติมันก็จะล่มสลายไปเลยทำยนติดเป็นนิสัยอห่งกิจวัตรเหมือนเราอาบน้ำอาบหัวล้างหน้าแปรงฟันอย่างนั้นแหละว่าเราจำเราต้องทำทุกวันนเป็นนิสัยไม่ทำไม่ได้หรือนึกเหมือนอากาศที่ขาดไม่ได้ เราจะเป็นต้องหายใจทุกวันถ้าไม่หายใจเนี่ยเราก็ตายการปฏิบัติธรรมกรเด็นเดียวกันและให้มีความสำนึกอย่างนี้ว่มามันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตไม่น้อยกว่าอากาศหรือยิ่งกว่าอากาศอากาศขาดได้ ตจใจแถวขาดทำไมได้นั่งสมาธิต้องคิดอย่างนี้นะลุงนะเพราะลากอาหารอากาศลราแค่ตายตจธรรมะของเราจะติดตามตัวเราแม้ตายแล้วมีชีวิตใหม่ถ้าอยากตายแล้วชีวิตอันยาวนานที่มีความบาสุขด้วยการเข้าถึงธรรมติดตามทัวเราไปทุกชาติเลยตลอดเส้นทางางการเดินทาง ไปสู่ติสุดแห่งธรรมเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าทึงทังให้สละชีวิตเพื่อธรรมะเพืการปฏิบัติธรรมเพื่อการดึงดร,รเพื่อเห็นคุณค่าว่าธรรมะนี่มันยิ่งใหญ่กว่าใ,ใดๆทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์มานั่งกันน,น,นะลุงนะในรรดาเลาก็น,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 กนักดี่บ้านาเราจะได้มีเรื่องคุยกัน เียวก็เรื่องประโสบการณ์ภายในเมื่อเรามาเจอที่วัดพระโอมาคืนนี้นั่งดีจังเลยไปเคยนั่งดีอย่างนี้มาก่อนเลยใจมันลลบุบไปเห็นแสงสว่างเห็นดวงธรรมเห็นองค์พระเออเข้าใจแล้วที่หลวงพ่อถึงว่าแสงสว่างภายในเป็นอย่างไรองค์พระเป็นอย่างไรดวงธรรมเป็นอย่างไรแล้วก็จะได้มาพูดมาคุยกัน เหมือนหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งหลวงพ่อจำยังหวัดไม่ได้ชัยภูมิเลยศรีสะเกตก็จำไม่ได้แททางตำบนเอยเป็นนำคนบ้านกันลยาณมิตรที่เจ้าเข่าวัาวดนั่นเป็นผู้น,นำนำสาธาชนทุกคนในบ้าน โมบ้านเปิดบ้านขยานมิตรรักษาศีห้าปฏิบัติทรรมกันแล้วเขามีคาธิกาจะหากคลายไม่ไปปฏิบัติสีนหน้าตั้งสร้างกุศลนิวัดบริจาคครับห้าร้อยบาทเตือนความไม่จำหรือเตือนความไม่เขียนนั่นแหละให้ขยัขนเกิดมันมีแล้วนะไม่ใช้บ้าน คือรูล้ละในสมัยพุทธกาลเท่านั้น,น,นปัจจุบันนี่แหละเดียวนี่แหละรายงานมามาวานเนี่ยสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วในยามค่ำคืนอันเป็นสิรินี้ช่างเป็นค่ำคืนทรงคุณค่าอันช่วงวันเวลาที่ผ่านมาล้วนเป็นไปเพื่อการสร้างบรารมีน่าเพื่มปิติที่ลูกๆทั้งหลาย ได้ดำเนินตามเยี่ยงอย่างบัณฑิตในการก่อนเพื่อสั่งสมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตนเองวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้ลูกๆทุกคนได้ทำในสิ่งที่บุคคลทั้งหลายในโลกยากจะกระทำได้ดังนั้นก่อนจะเอนกายพักผ่อนหลวงพ่อขอให้ลูกๆทุกคนน้อมรำลึกนึกถึงภาพ อันน่าปลื้มใจพร้อมกับทบทวนว่าวันนี้ที่ผ่านมาและวันพรุ่งนี้ที่กำลังจะมาถึงเราได้เพิ่มพูนคุณธรรมให้เกิดขึ้นในตัวของเรามากมายเพียงใดเรามีความอดทนกอบด้วยจิตเมตตาและให้อภัยมากขึ้นเพียงใดเพราะภาพอันง,งดงามแห่งการสร้างความดี ที่ยากเกินกว่าคำบรรยายนี้ล้วนเป็นบุญที่ทรงคุณค่าและมีพลานิสง์อันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นแก่ตนเองและโลกให้นึกน้อมอรัตนาบุญกุศลทั้งหลายมาประมวลรวมกันกลายเป็นดวงบุญอันสว่างโพรงปรกากฏณศูนย์กลางกายเป่งรัศมีแห่งความบริสุทธิ ยังความเย็นกายเย็นใจแผ่ขยายออกไปไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณขอให้อนุภาพแห่งบุญกุศลกอบด้วยความเมตตาปรารถนาดีจงแผ่ไปยังบรรพบุรุษปิยชนทั้งหลายแม้จะล่วงรับไปแล้วหรือจะเป็นมารดาบิดา ญาติสนิทพิษสหายที่ยังมีชีวิตอยู่ตลอดจนมวลมนุษยชาติชาวโลกให้มีแต่ความสุขมีความแช่มชื่นผ่องใสมีความหวังกำลังใจให้พ้นจากอุปสรรคและทุกโศกโครคภัยแม้จะเป็นบรรดาสัพพสัตว์ทั้งหลายทั้งเหล่าสังเสรตชะฉลาภุชะอันัชะ และโอปปปาติกะต่างถือปฏิสนธิเกิดมาล้วนเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงพ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดให้โลกและสรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นโลกแก้วเป็นโลกแห่งสันติสุขที่แท้จริงลูกๆทั้งหลายหลับพักผ่อนให้สบายนะจ๊ะ พรุ่งนี้เราจะตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นเพื่อเราจะได้สร้างบาร,รมีกันต่อไปด้วยพลานิสงฆ์แห่งการสั่งสมเมตตาบาร,รมีนี้จะส่งผลดมันดาลให้ลูกลก,ลกทุกคนมีจิตอันบริสุทธิ์ผ่องใสมีองค์พระธรรมกายสถิตยอยู่หศูนย์กลางกายคอยปกป้อง คุ้มครองรักษาให้ประสบแต่ความสุขและความสำเร็จสมปรารถนาในกุศลเจตนาไปตลอดกาลนานสเพเพุทาพลปตาปัเจกานจนยังพลัง อรหันตานันเจเตเจนรักขังปันธาปิสัพโสเตทะรธาสุกิตาวิลุนหาปัสสะเสนีโราคาสุกิตาโหทะสหัพเพหิยาติภิสัพพุทธานุพาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังขานุพาเวนะสัทธาโสตีอะวันตุเต